นี่คือ 6 เหตุผลหลักรวบรวมจากประสบการณ์การทำงานที่ถ้าเข้าใจแล้วคุณจะได้ไม่พลาดในการเคลมประกัน 1. ไม่แถลงประวัติสุขภาพแบบตรงไปตรงมา ถ้าเคยมีโรคประจำตัว ผลตรวจสุขภาพผิดปกติ แต่ไม่แจ้งกรมธรรม์อาจถูกยกเลิกแม้โรคที่เคลมจะไม่ได้เกี่ยวกับโรคเดิมก็ตาม 2. ไม่อ่านเงื่อนไขในกรมธรรม์ข้อยกเว้นในกรมธรรม์ของแต่ละบริษัทไม่เหมือนกัน บางเจ้ายกเว้น 16 ข้อ บางเจ้ายกเว้น 21 ข้อ ถ้าคุณไม่เข้าใจถามตัวแทนของคุณได้เลยค่ะ และยังมีสิทธิ์คืนกรมธรรม์ในเวลาที่กำหนด หมายถึงว่าเราสามารถอ่านกรมธรรม์ก่อนเซ็นรับได้ 3. ทำประกันสะสมทรัพย์หลายคนจ่ายเบี้ยสูง แต่เลือกผิดประเภท สุดท้ายเวลาเจ็บป่วยจริงๆ กลับไม่มีความคุ้มครองด้านสุขภาพ แนะนำให้ทบทวนกรมธรรม์ทุกปี จ่ายเบี้ยประกันแบบรายเดือน ถ้าวันตัดเงินตรงกับวันหยุดพอดีเงินยังไม่เข้าบริษัท ถ้าเราแอดมิดพอดีอยู่ในช่วงผ่อนผัน อันนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุให้เราต้องสำรองจ่ายก่อน 5. ทำประกันยังไม่ครบ 2 ปี ประกันมีสิทธิ์สืบย้อนหลังว่าเป็นโรคก่อนทำประกันหรือไม่ ช่วงนี้อาจจะต้องสำรองจ่ายไปก่อน แต่ถ้าสืบแล้วไม่เจอประวัติ บริษัทก็ยินดีจะคืนเงินตามเงื่อนไขที่ลูกค้าเคลม และข้อสุดท้ายข้อ 6 เข้าใจผิดระหว่างสำรองจ่ายกับเคลมไม่ได้ แต่เคลมเป็นบริการเสริมเพื่ออำนวยความสะดวก ไม่ใช่ว่าจะใช้ได้ทุกเคส ถ้าเราเข้าใจตั้งแต่แรกก็จะไม่ผิดหวังเวลาต้องใช้ประกันสนใจอยากมีตัวแทนดูแลเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด มาคุยกับหญิงได้เลยค่ะ